สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Slendrina ภาคที่1นะ Slendrina ภาคนี้น่ากลัวมากและเป็นจุดเริ่มต้นของ Slendrina ไปดูกันซิว่าเราจะรอดจากคฤหาสน์ผีสิง คฤหาสน์ที่ถูกจองจำ Slendrina ได้ไหม ไปดูกันเลย มีอยู่3 chapter เราต้องเล่น chapter แรกให้ผ่านก่อน เอาละ ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เหมือนว่าเราต้องหาสมุดทั้ง8เล่ม แล้วก็จะเจอกับทางออกตรงนี้ โอ้โห มีทางอยู่3ทาง เราจะไปทางไหนก่อนดี เสียงประตูมืด โอ้โหผี อุ้ยมาทักทายเราด้วย เราจะต้องหาหนังสือ ปลดปล่อย Slendrina ห้องนี้ไม่มีครับ ห้องนี้ หนังสือคัมภีร์ปลดปล่อยผี เขาบอกว่าห้ามหันหลังนะไม่งั้นจะเจอ เฮ้ไม่เห็นมีอะไรเลย เข้ามาที่ห้องนี้ มันเป็นห้องโล่งๆอะทุกคน เฮ้ยกุญแจ ได้มา1กุญแจครับ ถ้าเราก้มลอดใต้หว่างขาจะเจอไหม ไม่มีไม่มี ไปกันต่อ เฮ้ย เราจะมาช่วยเธอนะ Slendrina จะมาหลอกเราทำไม ตรงนี้แยกไป2ทาง ไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน โอ้โห เริ่มงงแล้วครับ ทางอะไรมันงงขนาดนี้เนี่ย ตรงนี้มีประตู ต้องใช้กุญแจเปิด มีอะไรไหม โอ้โห อุตส่าห์ใช้กุญแจแต่ไม่มีอะไรเลย ไปทางไหนต่อ ตรงไปก็แล้วกัน เฮ้ย มันเป็นห้องใหญ่ต้องใช้กุญแจ โอ้โหผมเปิด โอ้โห ประตูดันล็อกอีก อ้าว ยังไม่ได้เปิดแต่มีคนเชื้อเชิญ อะไรเชื้อเชิญเราให้เข้ามาในนี้ หลอกกันนี่ เอาละครับ คราบเลือดสยองขวัญ เดี๋ยวนะ คราบเลือดสยองขวัญ โอ้ย เลือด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 ใคร ถ้าเราเข้าไปในห้องเลือดนี้ล่ะ โอ้เลือดใครเนี่ย เลือดสยอง นองเต็มพื้น แต่ไม่มีใคร เราเดินไปข้างหน้าก่อน เฮ้ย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  อะไรกัน โอ้โห ผีลอยได้ ตายเลยครับ เมื่อกี้นี้ผีลอยได้ โถ เอาซะตั้งตัวไม่ทัน เอาละไปกันใหม่อีกรอบ เมื่อกี้นี้เราไปทาง ซ้ายมือของเรา เราจะไปตรงหน้าก็แล้วกัน เราจะเริ่มจากห้องตรงหน้า ห้องนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห jump scare ครับ ห้องนี้จำไว้ว่าต้องใช้กุญแจหนึ่งดอก โอเคไปทางขวามือดูก็แล้วกัน เมื่อกี้นี้มีผีลอยได้ด้วย หนังสือหนึ่งเล่ม เฮ้ย ผีแอบมอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เปิด ประตูเปิดเองครับ เมื่อกี้นี้มีผีแอบมองอยู่ในนี้อ่ะ เอ๊ะ ไปทางนี้ก่อนก็แล้วกัน เหมือนว่ามันจะบรรจบทางกันนะ โอเค เอ้า ทางเก่า เฮ้ย เฮ้ยทางเก่า แสดงว่าทางนี้มันทะลุถึงกัน เราจะเดินตรงไปข้างหน้าก่อน หุยทางแยกอีกแล้ว ทางนี้ล่ะ หุยทางไกลเหลือเกิน นี่มันกุญแจนี่ เก็บไปก่อน เป็นกุญแจสีทอง ใครบอกว่าเกมนี้ไม่น่ากลัวก็เรามาเล่นดูได้เลย ทางการ เฮ้ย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  ผีลอยได้ เฮ้ย ผีลอยเข้าไปในกำแพงนะครับ ดีนะ Slendrina ไม่ออกมา จับเราอะ ปลดล็อกแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เสียงเหมือน ลูกของ Slendrina เลย อย่ามาหลอกมาหลอนเล่นนะครับ เมื่อกี้นี้เราได้ยินเสียงเหมือนลูก Slendrina ห้องนี้ มีตู้อยู่ อุ้ยกุญแจ โอ้ หน้าผีลอยออกมาด้วย ชแวบชแวบ ไม่มีใครมีแต่ผีลอยออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจ้องนานครับเดี๋ยวตาย โอ้โห ผมไม่คิดตกใจเลยครับ ตอนนี้เราได้สมุดมา2 เล่มแล้ว แล้วดูเหมือนว่าฮะห้องนี้เข้ามาแล้วนี่นะ ดูเหมือนว่าซอยนี้จะหมดแล้วล่ะ ต้องไปอีกซอยหนึ่ง นี่มันตอกซอกซอยนี่ ตอนนี้เริ่มงงแล้วครับ หาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วครับ เฮ้ยทางไหน ทางนี้เปล่า อ๋อเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ โอเค ที่ทำไมเราได้แค่2 เล่มเดียวนะ ขอเดินตรงไปก่อนเมื่อกี้นี้เราแวะตรงนี้แล้ว มันน่าจะเป็นทางบรรจบกันโอเคเรียบร้อย ทางนี้เราเคลียร์หมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เกือบตาย ผียืนมุมครับ เฮ้ยยืนตรงมุมก็ทำให้เราตายได้ มีกุญแจหนึ่งดอก ไขตรงนี้ดูก่อนก็แล้วกัน ไขแล้ว เฮ้ย ห้องนี้มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ก็เหลือทางเดียว ทางนี้ที่เราเจอผีลอยได้ เอาละครับมาแล้ว เข้าไปที่ห้องแรกเฮ้ยสมุด คัมภีร์ผี เฮ้ย ผมไม่ได้มองนะ เห็นไหม เฮ้ยยังไม่ไปยังไม่ไป ไปยัง ไปเถอะนะ ไปแล้ว เกือบตาย ตรงนี้ป่ะที่มีผีแอบมองอะ ประตูนี้เปิดเฮ้ยเจออีกแล้ว ผู้โชคดี4 เล่ม นี่มันจะมีผีลอยได้ไหม เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไร ขออย่างเดียวอย่าเป็นผีลอยมาก็แล้วกัน เฮ้ยทางไหนงงเลยเมื่อกี้นี้ จำไม่ได้เลยครับงงแล้วครับ เดินมั่วแล้วครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้าหลงทาง เจอผีหลอกหลงทางเลย ตัวนี้ล็อก โอเค เหมือนว่าเราเดินตรงไปจะเจอผีลอยได้นะ เปิดไปก่อน หลงทางนะครับตอนนี้ เฮ้ยห้องเลือด ห้องเลือดห้องเลือด กุญแจ ล็อกอีกห้องเลือด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผีลอยได้ โคตรน่ากลัวเลยครับ เฮ้ยอะไรอีกแล้ว ฮะ ตัวอะไรร้อง ก็อดซิลล่าหรือเปล่า ทำไม เฮ้ยกุญแจ เจอแล้วครับ นี่ โอ้โห ทางนี้ทางตัน ตรงไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน ตรงไหนครับ เฮ้ย ห้องสุดท้าย ตู้เยอะแยะชั้นเยอะแยะไปหมดเลย ต้องค่อยๆครับ ได้ข่าวว่าห้องนี้เฮี้ยน ค่อยๆเดินครับ ห้องนี้เฮี้ยน เฮ้ยกุญแจ เฮ้ย หยิบกุญแจแล้วมีพลัง ผีเต็มตาเลย ห้องนี้เฮี้ยน สมุด เก็บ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  ผีเต็มตาเลยครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว นี่ไงอีกหนึ่งเล่ม เรียบร้อย เอาละ ไปกันเถอะ เมื่อกี้เสียงอะไรร้องเต็มไปหมดเลย ก็อดซิลล่าหรือเปล่าอะ ทางนี้เราไปมาหมดแล้ว เราจะกลับไปที่ห้องประตูเลือด ว้าว อย่าจ้องตา มีใครแอบอยู่ตรงนี้ ผี Slendrina ดักรอเราอยู่ คราวนี้ก็เหลือแค่ห้องเดียว ห้องนี้ ใครเข้ามาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีสมุดนะ แต่เหมือนว่ามันจะมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีวิ่งผ่าน เฮ้ยไปทางไหน ทะลุไปได้ไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีวิ่งผ่าน เรียบร้อย ครบแล้ว เรียบร้อย ออกจากที่นี่กันเถอะ เร็วเข้า ทางออกอยู่ไหน ทางนี้ ไม่เอาผีลอยได้แล้วนะกลัว เอาละครับ เริ่มงงแล้ว ทางกลับของเรา เอาแล้วทางตัน ตัวอะไรมันร้อง ทางตัน ทางนี้ ทางกลับ เฮ้ยไม่ใช่ทางกลับอีก ทางกลับเถอะครับ นี่ไง ทางออก ไปแล้วนะผีขอให้โชคดี พบกัน EP นะ เรียบร้อย นี่ เป็นไงเจอถีบลูกถีบ